มา จะคำบ่ครับ โอ้เด้งดึงๆเลยคักอีหลีครับ อันนี้กระดองมันเนี่ยเด้อเดี๋ยว หั่นหั่นครับมื้อนี้หั่น หั่นเป็นตอนเป็นตอนเด้อ นี่ครับ จะคำบ่ ป๊าดคัก สุดยอดพี่น้องไอ้รสบักพริกกวมครับ อืมข้าวเหนียวครับคำยังไงเนี่ย อืม กับตีเหล้าครับ อืมผักขนาดเลย เผ็ด ได้ทั้งหมดเก้าตัวครับ ตอนพยายามรอบสองมีแต่บักใหญ่ๆนะครับเด้อ อืม สวดคำใดกับเผ็ดพี่น้องเลย